วันนี้ผมจะมาเล่น Hero of New Earth นั่นเองนะครับผม ตอนนี้กลัวของอะไรดีวะ เดี๋ยวออกเริ่มต้นไปเลยแล้วกันครับผม ตรงนี้จะเป็นช่องแนะนำ
I'll get it done.
โอเคนะตอนนี้เราจะเข้าไปในสมรภูมิรบนั่นเองนะครับผม โอ้
Precision is my specialty.
ตอนนี้ข้างละห้าคนนะครับผม ข้างละห้าตัวนั่นเองนะครับผม
Have no doubt.
ของผมก็จะมีมังกรนะครับผม แล้วก็โซ แล้วก็ด็อกเตอร์นะครับผม
Precision is my specialty.
ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ สวิตเบดนะ ครับ แล้วก็ผมโคนอสนั่นเองนะ
Hunting down stolen technology is my new
ครับผม โอเค อันดับแรกผม
duty. I concur.
อัพ skill ก่อนแล้วกัน เกิดมาก็เวลสามแล้วไอ้เหี้ย มันไม่เหมือนสามทางเนาะ
The time.
เดี๋ยวผมรอผมรอโดดลาด กระตุกอีกแล้ว กระตุกโคตรบ่อยเลย
Trail of broken gears.
แล้วโดดลาดโดดลาด
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครนะเอ็งจะหนาว
โดดไม่ทัน โดดไม่ทัน
Concur.
โอ้โห โดนตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกก่อน โหเลือดผมเด้งโคตรบ่อยเลยนะ
Trail of broken gears.
ฮ่าฮ่า
Here to extract you.
เด็กๆ ไปน้อง
วิวิ
Have no doubt.
วิ
New Earth will never be safe as long as Kronos lives.
โอ้มันไปไหน แล้วอะ นี่ไง
I'll get it done.
โดนไง แล้วผมวาร์ปกลับบ้านก่อน เดี๋ยวมันมา โอ้โห จังหวะเมื่อกี้
I concur.
ผมทำไม่ได้ไง
ดาบเดียว
จังหวะซิกแซกครับผม ล้อป่าล้อป่าไง
นี่ขจัดไป
Precision is my
เออ
สามแล้วเหรอ
specialty.
เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมเป็นหวัดนะครับผม
No doubt.
เป็นหวัดทั้งปีไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันจะเดินเข้ามาตันอย่างเดียว เลย
No doubt.
บีฮีเนี่ย ครับผม ผมจะต้องออกรองเท้าให้ได้นะครับผม เป็นสตรีมบูทนะครับผม
Trail of broken gears.
เพิ่มเลือดเพิ่มมานาแล้วก็เพิ่มกันตีเร็วนะครับผม
Precision is my specialty.
ดูเชิงดูเชิง จังหวะนี้
Have no doubt. Follow the trail of broken gears.
ตันไปแล้วจังหวะนี้ครับผม เอาติดติด
I concur.
โซติดนะครับผม เกือบเกือบแย่นะครับผมติดเมื่อกี้ นี่ไงโดนลาดไง คีปเอาคีปไปก่อน
Precision is my specialty. The time.
สามวิผมโดดได้ครับ
I concur.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โคตรเดือดเลยอะ
Get it done.
เกมนี้ผมขออิมแล้วกันนะครับผมทุกคน ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราโดนวิลเลตันเนี่ยผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับผม
Trail of broken gears.
วิลเลตันนานอยู่นะ โอ้ลาชิป แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็เดินไปเดินมานะครับผมเหมือนไม่มีอะไร
Trail of broken gears.
ทำนะครับผม ฮีโร่ข้างละห้าตัวนะครับผมไม่บวกกันสักทีนะ เอ๊ะ
My specialty.
เอาละเปิดแล้วทุกคน เปิดแล้ว
Trail of broken gears.
เรียบร้อยครับผมลาดจังหวะนี้ ลัดแม่นอยู่นะ
You.
โอ้โคนอส จังหวะสวยเลยเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยขอร้องขอร้องอย่า กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
Specialty.
เสียวว่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้อิ่มนะครับผม
Follow the trail of
ตอนนี้ผมก็คิวคิวสองตายศูนย์นะครับผม อุ้ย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 ลูน
Trail of broken gears.
เก็บได้ลูนด้วย รอรอรอ
Precision is my specialty.
อุ้ยโอ้โห สวยอ่ะ
Have no doubt.
ไม่ หลบดิฮัลโหล
Precision is my specialty.
อุ้ยเกือบตาย
I concur.
อย่างสวยเลยทุกคนแต่ว่ามัน
I will not let Kronos.
วิมันไม่ พอลงก่อนดูทรงก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโดดเดี๋ยวค่อยโดด
Have no doubt.
ถ้าโดนวิทเลโอ้โหผมโดนวิทเลตันนะเมื่อ กี้
Precision is my specialty.
ถ้าผมโดนตันนะ
You can't intimidate me.
โอ้โหโดนล้าน เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
Follow the trail of broken gears.
เมื่อกี้โดนล้านไง
Precision is my specialty.
คอมโบคีปอย่างเดียวเลย เราเข้าจังหวะสองนะครับผมเกมนี้ต้องต้องดูเชิงครับ ผม
Precision is my specialty.
เข้าจังหวะสองนะครับ ไม่งั้นแย่นะ
Have no doubt. You're out of time. Precision is my specialty.
วิอยากเดินเข้ามาดิโอ้โห เดินเข้ามาใกล้กูจังเลย วิโดน
Trail of broken gears.
เออ เอาดิ
Is it too hot for you?
ลาด เอฟตันโอ้โห
It's cute you're still trying.
I concur. Follow the trail of broken gears.
save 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 เดี๋ยวผมกลับ บ้านก่อนทุกคน
Have no doubt.
เอาล่ะครับผมทุกคนผมก็ได้คิวห้าตายศูนย์แล้วนะครับผม รอรอก่อนรอก่อน เล่น safe เล่น safe
Follow the trail of broken gears.
ปล่อยให้มันดันมาเลย เป่ามันดิ
Concur. You can't intimidate me.
อุ้ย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 
Have no doubt. I concur.
โอ้ แล้วผมโดดไปเนี่ยผมตายแน่เลยอ่ะทุกคน
The bell tolls for thee.
โอ้โหล้านไม่ทันด้วย มือมันไวจังวะ
I concur.
ส่งอยู่วิ่งอย่างเดียวเลย ดูดิ โอ้โหล้านไม่ได้
Precision is my specialty. You can't intimidate me.
อุ้ยไปแล้ว
I'll get it done.
อุ้ยอย่า อุ้ยไม่ตาย
No doubt.
ไม่ตาย
Precision is my specialty.
กูเอากูเอา
No doubt.
เกือบตายแล้วครับผมอ่ะ ดีนะที่มีแบบเลือดเด้งอ่ะ
Follow the...
เล่นเราต้องมี สมองหน่อยนะครับผมเกมนี้นะครับผมไม่ใช่แบบวิ่งวิ่งมาแบบนี้นะ
I'll get it done. I concur.
โอ้ใจหายหมดเลย วาบวาบลงครับผม ทำไมกูยังซื้อของไม่ได้เนี่ย อ๋อซื้อได้แล้วแต่ว่าคุณไม่ส่ง ไง
Trail of broken gears.
ไม่ส่งของไง เราต้องเปลี่ยนรองเท้าดีกว่ารองเท้าแดงนะครับผมรองเท้าแดงเราจะแบบได้เลือดนะได้ได้เลือดเยอะนะครับ ผม
Trail of broken gears.
เอาแล้วชาร์จอีกแล้ว เอาแล้วโดน
Precision is my specialty.
โดนแบบ สกิด เอาตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ครับผม
Domination.
โอ้จังหวะเราดีมากครับผมเกมนี้
Concur.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย เอ้ยต้องออก
Precision is my specialty.
เดี๋ยวรอผมมีแบ็คนะครับผม บี เค บี ก่อน ว่าผมโดดได้ ผมโดดเข้าไปเปิดได้ครับผม
Can't intimidate me. I'll get it done.
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมมีแบ็คนะครับผมทุกคน กูรอบิงบิงร้านอย่างเดียวเลยแต่ไม่ได้นะเมื่อกี้ สกอร์ตอนนี้ค่าแปดตายศูนย์แล้วนะครับผมแอ็กซินี่ก็คือสี่นะครับผมก็คือช่วยค่านั่นเองนะครับผม
Follow the trail of broken gears. Have no doubt. Precision is my specialty.
จะอิ่มหรือเปล่าครับผม
The bell tolls for thee.
อุ้ย ยา
Mm, I like it.
อืม เอาละ
I'll get it done.
ผมโดนล้านอย่างเดียวเลยอะทุกคน
Precision is my specialty. You're out of time.
เอ้ยไม่อ้า บิกบิงเข้าไปแบบเจอแบบอย่างเยอะอะ
Precision is my specialty.
อืมตายยากหรือไงอะไอ้เหี้ย
I concur. I'm here to extract you.
ตายยากอะผมตายเพราะไอ้นี่แหละเมื่อกี้หิวไง
Doubt. I concur.
หาของก่อนทุกคน
Can't intimidate me.
ใจเย็นใจเย็นโอ้มันได้แบบคาถาฟ้าแล้วเหรอ
Precision is my specialty.
ของโคตรไวเลย อืม ล้าน วิ วิวิ
Precision is my specialty.
เหมือนจะไม่ไหวนะ
Trail of broken gears.
เหมือนจะไม่ไหว ผมได้แค่ยืนดูอะครับ มานาผมไม่มีเลย
Your legend, a gruesome twosome. Me.
เอาดี
The trail of
เอาดี เอาดีเปิดดี เอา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 ดี เอาดี
Get it done.
Hot.
เอาดี
Concur.
เด็กๆไปน้อง
Prepare to face the wrath of an inventor.
เป๊ป มันเก่งเหมือนกันเนี่ยเป๊ป
Precision is my specialty.
อันนี้เกมกำลังมันเลยทุกคน ด็อกเตอร์ผมก็จะผมก็จะเกิดนะครับ ด็อกเตอร์เนี่ย
Oh, the savagery!
Trail of broken gears.
เอาแล้ว
Trail of broken gears.
Your domination is terrifying.
Here to extract you. Precision is my specialty.
What a pimp.
เอาดิ ไปไปไปหนีหนีหนี ไม่เออ มันมีหวานหรอวะ โอ้วิสเล ขาย warp ทิ้งก่อน มีสองอันไว้เพื่อ เอาดิเอาดิเอาดิตีหนึ่งตัวครับผม
Someone likes to get spanked.
Trail of broken gears. I concur.
โอ้ โห โอ้
Stay dead, you fool.
เอาดิ เอาดิผมมาครับผม ออกก่อนออกก่อน
Trail of broken gears.
วิ่งวิ่งลูนตัดลูนก่อนครับผมเพื่อเราจะโดดได้นะครับผมเผื่อเรามีแบบจังหวะที่จะได้บวกนะ
Precision is my specialty.
ตอนนี้เราจะเข้าสู่สมรภูมิรบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม โอ้ชาร์จ ชาร์จแบบไร้จุดหมายนะครับผม แล้วก็โดนเปิดเข้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้ วันนี้ว่าไงครับผม ว่าไงเอาตัวไหน ว่าไงว่าไงว่าไงครับผม
Trail of broken gears.
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้โห
Precision is my specialty.
Hot.
โอเค วิ
Trail of broken gears.
เอ็กล่าง
Hunting down stolen technology is my new duty. People should know
เอาดิเอาดิตัวปองผมตีแรงมากนะครับผมทุกคนเหมือนผมจะเกิดแล้วอะ
I have tricks of my own. Precision is my specialty.
อุ้ยโดนตัน อุ้ย
A gruesome twosome.
โอ้โห
Triple homicide.
โดดไปฆ่าเลย
Never be safe as long as Kronos lives. Have no doubt.
Double tap.
โอ้ย
Someone
ตีตีดิ อือ
straight. Triple kill.
โอ้โห ผมเก็บสามเลยมันฆ่าไปสิบเก้าตายสาม
I concur.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง นี่ดิดาบแดงดิครับผม สู้ต่อครับ
Precision is my specialty.
เข้าจังหวะบวก จังหวะไฟ เอาดิ เอาดิกล้าเปิดหรือเปล่า กล้าเปิดหรือเปล่า
What a
เอาดิ เอาดิ
Light them up.
โอ้โหจังหวะทีมผมครับผมจังหวะไล่ครับผมโคตรโหดเลย
Cute you're still trying.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อของอะไรของกูเนี่ย
No doubt.
ผมยี่สิบตายสามแล้วนะครับผมทุกคน ดีไหมเราจะเปิดดีไหมทุกคน
I concur.
ว่าผมอยากผมอยากจะออกแบบเกาะหัวใจอ่ะทุกคน
No doubt. Here to extract you. I'll get it done.
เอาเอาดิ เอาดิโอ้โหผมช็อตสองเลยอ่ะ
I will fix it. Precision is my specialty.
มา
No doubt. You can't intimidate me.
เอาดิเอาดิตี
My power is overwhelming.
ช็อป ตีตี อุ้ย
Here to extract you.
Someone likes to get spanked.
โอ้โห เวฟ
New Earth will never be safe.
โอเค ครับผม
I'll get it done.
โอเคผมเกิดแล้ว มา
Follow the trail of broken gears.
ดูแบบดูเหมือนเกมจะเงียบไปนะครับผมก็คือของมีแบบส่วนหนึ่งแล้วนะ
Have no doubt. Precision is my specialty.
โอเค ผมตีคลิปเลยแล้วกันผมว่ามันน่าจะบินเข้า
Follow the trail of broken gears.
มาผมนะ มันน่าจะเปิดผมอะครับมา
Precision is my specialty.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Have no doubt. That ability is not ready.
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิครับผม
Double tap.
ผมฆ่าไปกี่ตัวแล้วเมื่อกี้ สองตัวป่ะ
Someone likes to get Someone likes to get spanked.
โอ้โหผมโคตรโหดเลยอ่ะดูดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โห เก็บหมดครับ ผมเก็บหมดไม่สนใครครับ
Precision is my specialty. I'll get it done.
สกอร์ผมยังโหดอ่ะ
New Earth will never be safe as long as Kronos lives.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาย
I concur. I'm here to extract you. Follow the trail of broken gears.
เอาดิ
Hot streak.
อืม
I concur.
ต่อยอย่างเดียวครับผม
Someone likes to get spanked.
เฮ้ย
That ability is not ready. I'll get it done.
ได้บิงโบแล้วขอบิงโบ ขอบิงโบ
Have no doubt.
ผมได้แล้วผมได้บิงโบแล้วครับทุกคนผมพร้อมเปิด
I concur. Of broken gears.
เลือดผมรีโคตรน้อยเลยอะ เราซื้อเลือดมาเติมดีกว่าซื้อเลือดมารีดีกว่า
I concur. Follow the trail of broken gears.
อันนี้มัน น่าจะ มันน่าจะ safe safe กันหรือเปล่าครับผม
I'll get it done.
What a hit.
อืม ตีไกลนะ
Someone likes to get spanked.
Have no doubt.
เดี๋ยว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 ออกมาก่อน
I will take you apart.
เอ้ยไม่ โอ้โหนิดเดียวเอง เอออย่างน้อยมันก็ตายอะวะ
Follow the trail of broken gears.
สิบวิสิบวิ
Precision is my specialty.
ระวังมันเปิดระวังมันเปิดจังหวะเมื่อกี้นะเหมือนมันจะวิ่งเข้ามาหา นะเมื่อกี้
Have no doubt. I'll get it done.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อย่า พึ่ง
Trail of broken gears. Have no doubt.
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
I'll get it done.
โอ้โหกูตายก่อนเลย
สวิปในป่า
Power is overwhelming.
เด็กๆไปน้อง
Have no doubt.
Double tap.
Is my specialty.
เอาดิ เอาดิ
Can't intimidate me.
เอาดิ ตีไม่เข้าเลยเฮีย
That ability is not ready.
Double tap.
Precision is my specialty.
ตีไม่เข้าเลย ตีไม่โดนเมื่อกี้
I concur. Precision is my spe-
ก่อนแอบก่อน
I concur.
Zorgoth has been slain.
แอบก่อน
Transmutanstein has been slain.
Double damage.
เฮ้ยมันได้รูนด้วย
คุณน้องไม่ มา
No doubt.
เดี๋ยวผม กลับบ้านเลยแล้วกัน
Have no doubt.
เมื่อกี้เพื่อนรอให้ผมมาเก็บรูนนะ เก็บรูนรูนคองอ่ะ
Follow the tr- doubt.
น่าจะได้แล้วมั้งเมื่อกี้ ยังนะครับผม เหลืออีก
Precision is my specialty.
พันสองร้อยนะครับผมจะได้แล้ว ตีบ้าน ตีบ้านอย่างเดียวเลย มังกรกู
Here to extract you.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาดิ
Specialty.
เอาดิ เอาดิ
Ultimate Warrior.
Can't intimidate me.
Hot streak.
Trail of broken gears.
โอ้โหโดนเฮก กูโดนเฮกอ่ะ ตาย โอ้มังกรมันค้ำได้หมดเลยอ่ะ ดูดิ เกิดมากเลย โอ้โห มังกร ยังจะเอาเป๊ปได้อีกนะมังกรอ่ะ
Error led to this situation, but I will fix it.
เชื่อปะ
I'll get it done.
เดี๋ยวผมกดเห็ดไปแล้วกัน จะได้แบบวิ่งไวๆอ่ะทุกคน ผมค่าสามสิบตายแปดแล้วนะ
I concur. I'll get it done.
คือผมต้องออกเรียนเตี่ย
Have no doubt.
โดนอีกแล้ว
I concur.
โอ้โห อะไรขนาดนั้น
I'll get it done.
อะไรนักหนาเฮกอะไรผมนักหนาครับ
It's cute you're still trying.
Have no doubt.
อุ้ย ไม่ ไม่
Benefit the Hellborn.
โอ้โห แม่งเอ้ยคอไม่ได้อะไรเลย
Champion of Double tap.
ผมโดนเลงอะ ครับ
People should know.
ด้วยดวงดีมากเลย สวิต
Follow the trail of broken gears.
เอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ มึงเพิ่มเลือดไม่ได้หรอก
เดี๋ยวออกคาราฟ้าให้
Someone likes to get cute you're still trying.
Precision is my specialty.
หรือว่าออกให้โคนอสดีวะ
เฮ้ยอีกแล้ว
Double tap.
Gears.
เอา
Someone likes to get spanked.
เหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอโห
Hot streak. Triple kill.
Precision.
ที่มีแบบขอนใหญ่นะ น้อง
Have no doubt.
ไหวหรือเปล่าไหวกับพี่ไหมอ่ะ
I concur.
ตอนนี้ผมก็ได้ฆ่าแบบสามสิบ สามตัวนะครับผม
Kronos benefit the Hellborn.
แต่อย่าฆ่ามันอะเพื่อมันน่าจะเกิด หมดแล้ว
Error led to this situation, but I
อยากฆ่าว่ะถ้ามี
follow the trail of broken gears.
บี เค บี นี่หรือว่าแบ็คนี่ผมเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน มันเห็นผมนะ
Precision is my specialty. You can't intimidate me. Will never be safe.
โอ้โหเกือบตาย เรียบร้อยครับผมน่าจะจบเกมนะครับผม
Will not let Kronos benefit.
มังกร
เพื่อนขยอคาถาฟ้าเนี่ยกูออกมาแล้วเนี่ย
Precision is my specialty.
แล้วมันไม่ให้ผมนะ
ให้โคนอสเลย
ก็นึกว่ามันจะให้ผมนะทุกคนคาถาฟ้าเนี่ย
No doubt.
ให้ใครไม่รู้
I'll get it done.
เอา
Have no doubt.
เอาดิ เอาดิผมตีแบบ
Someone likes to get spanked.
Trail of broken gears.
Double tap.
มันตีผมรัวมากเลยไอเนี่ยแล้วมันมันมันโดดยิงโดดยิงแล้วก็มันมันแบบตีลวงไงทุกคน อ่ะผมพร้อมบวกหมดอ่ะมา
I will fix it. I concur. The bell tolls for thee. Have no doubt that ability is not ready.
เอ้ยไม่ ไม่โอ้โห
Is overwhelming.
เกิดมารอบที่สิบสองนะครับผม กู ตายไปถึงสิบสองตัวเลยเหรอเกมนี้
Precision is my specialty.
หลังๆมานี่แบบไหล
Precision is my specialty.
ต่อครับผม โอ้โห วิล ลี่
Someone likes to get spanked.
Can't intimidate me. Precision is my specialty.
อืม
Double tap.
A gruesome twosome.
มาของ
ผมไม่ออกแล้วผมออกฮาร์ดดีกว่าเพิ่มเลือดครับผมฮีโร่ตัว เองนะ
Situation, but I will fix it.
ฮาร์ดนะครับ
I concur.
มาพร้อมบวกแล้ว
I'll get it done.
จะเปิดก็เปิดรออยู่
Zorgoth has been slain.
จะเปิด ก็เปิดรออยู่
Precision is my specialty.
รออยู่ไอ้น้องเอาดิเอาผมดิ
Transmutanstein has been slain.
ยิงดิ โอ้โหยิงผมจริง
Broken gears.
เดี๋ยวจะไม่ได้ปล่อยเอา
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
เอา double ดีกว่า double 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 อ่าเก็บ double ไปไปครอบทุกคน
Precision is my specialty.
เก็บ double ไปครอบ
Follow the trail of broken gears.
ปีช้า
New will never be safe as long as Kronos lives.
เอาดิ
Can't
เอาดิ
Error led to this situation, but I will fix it. Here to extract you.
เอาดิ เอาดิ
Bow.
มา มาบีฮีเหรอ
One
บีฮีเหรอบีฮีเหรอบีฮีเหรอ
Double tap.
บีฮีก็บีฮีเถอะวะ
Someone likes to forget a safe word.
As long as Kronos lives.
เอาดิ ถอยมาก่อนใจเย็น
Trail of broken gears.
ตี ตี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 
Have no doubt.
เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ